สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาดูนกหน้าบ้านนะ นกแก้ว อุ้ย Corella Corella เขาชอบมากิน มาจิกใบสน หล่นเต็มพื้น เห็นไหม เสียงดังด้วยนะ เวลาเขาคุยกันนะ อ่ะ จะอยู่บนต้นไม้ เดี๋ยวก็แตกตื่น มาดูนกแก้วห้อยหัว นั่นนั่นนั่น เขาจะจิกกินใบ ใบต้นสนเนี่ย จิกลงมาร่วงหล่นเต็มพื้นเลย ดูดิ เป็นครอบครัวเลย เป็นฝูงเลย อยู่หน้าบ้านนะเนี่ย หน้าบ้าน อยู่บนต้นไม้นู้นก็มี เห็นไหมเนาะ นู่น แล้วไม่แอบดูสิ เขานั่งกินอะไรกัน ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ อืม โอ้ยดีนะไม่แตกตื่น อุ้ย เสียงดัง ทุกเช้าเลยนะคะ เสียงพวกเขาเนี่ย อันนี้นกแก้ว เดี๋ยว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  นี่นกแก้วอีกตัวหนึ่ง นกแก้วสีเขียวเหลืองเนี่ย อู้ไปแล้ว ไปแล้ว โทษโทษโทษ มาแอบดูฝูงนี้กิน กินอะไรกัน กี่ตัวเนี่ย สาม หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ตัว ข้างล่าง ข้างบนต้นไม้นู่นอีก ต้นสน ต้นสนต้นนี้เก่าแก่แล้ว บริเวณหน้าบ้าน กินอะไรกันก็ไม่รู้ ชอบเด็ด ชอบจิกจิกใบหล่นลงมา ทำลาย ร่วงเต็มเลย นี่ นู่น อยู่บนนู่น เขาจะจิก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 ร่วง เนี่ย ต้นสน อยู่หน้าบ้าน วันนี้หยุดงานนะคะ หยุดงาน นี่ก็เป็นอีกต้นสนต้นหนึ่งต้นเบ้อเร่อเลย อ่า หน้าบ้านนะจ๊ะหน้าบ้าน กลัวนกตื่นนะพูดเสียงเบา จ้าพามาชมบรรยากาศ ดูฝูงนก อยู่หน้าบ้านเนาะ แค่นี้แหละไม่มีอะไร อากาศดีๆวันนี้ ได้หยุดงานพักหนึ่งวันนะจ๊ะ โอเคจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ